Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
เอาไหม
เอาเปล่า
เอาเปล่า
เอาปะล่ะยังไงอะ
มึงอยากลองของไอ้สัตว์มึงอยากลองของไอ้สัตว์ เฮียใน SD มึงได้ดูรุ่นเลยสัตว์ LKK พวกมึงดูกันดีๆว่าใครคงเดี๋ยวมันรักอยู่ในเมือง SD LKK กูไม่ชอบพวกไม่จริงพวกมึงดีกันแต่ปากไม่ต้องใส่แล้วนะกาไม่ต้องรีเมคพวก SD ไม่ใช่ DS เข้ามาเช็คทีให้มึงรีเซ็ตพวกกูเลสคิงอยู่ใน TS พวกมึงเฟกว่าเจอกูเฮดบัตแต่ทะลึ่งแต่เละ LKK พวกมึงดูกันดีๆว่าใครคงเดี๋ยวมันรักอยู่ในเมือง SD LKK กูไม่ชอบพวกไม่จริงพวกมึงดีกันแต่ปากไม่ต้องใส่แล้วนะกาไม่ต้องรีเมคพวก SD ไม่ใช่ DS เข้ามาเช็คทีให้มึงรีเซ็ตพวกกูเลสคิงอยู่ใน TS พวกมึงเฟกว่าเจอกูเฮดบัตแต่ทะลึ่งแต่เละ
สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนไปฟังเพลงที่มีเพื่อนๆแนะนำมาเนาะเป็นเพลงที่มีชื่อว่า JYB ร้องโดย HighJack featuring Jungji นะผมปล่อยมา 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเนาะสำหรับเพลงนี้เดี๋ยวไปลองฟังดีกว่าสำหรับเพลงนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะไปชม MV ด้วยครับผมไปเริ่มเลย
แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรห่อตีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
เย้ตะยมทูตมาว่ะ
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
I JYB เกิดคันหัวอยากโดนส้นตีนอะมีเปล่าขอคนจริงสั่งโอเลี้ยงแต่ได้โอวันติน
คุ้นๆทำนองเพลงจังหวะคล้ายๆเพลงของ JYB ไอ้ของ JAK ที่ชื่อเพลง Dark เลย
อย่ามาบ้าขี่รถเบนซ์และยามาฮ่าเธอบอกว่าเธอคนแอตแลนตาขาวสวยมวยเอ็กตรงปกอก35เดินขึ้นยานอะไปอวกาศไปหาดาวข้างๆปวดหัวมากทำไงดีให้ดาวข้างๆบอกซัมบาดีเฮ้ยมีใจให้เธอรักอะมีแต่เงินเอาไว้ให้เธอนับรู้กันสองคนเอาไว้เป็นความลับไหนๆตัวตึงเนี่ยยังโดนกูซัดโอเค
HiJack นะครับผมเสียงน้ำเสียง HiJack คือฟังแล้วแบบ ชอบมาก คือขึ้นมารู้เลย
I like that หัวเกรียนเดี๋ยวกูตบให้แม่งอะตายแน่ๆมึงตายแน่ๆโดนกูตบจนร้องไห้ฟ้องแม่โอ้เอ๊ะไม่ต้องร้องอะเห็นน้องเด้งมันกระดงไปช็อตอะมีทุกอย่างมันก็กูเป็นก๊อตที่มีแต่ลำเอาไว้ให้เธอออก
JYB นี่คือเป็นชื่อแก๊งใช่ไหม แก๊ง JYB สุดสีม่วงนะครับ ม่วงเหลือง
นี่คุณครับเดินดูดิวดีๆด้วยนะครับอย่ากวนส้นตีนนะครับ JYB จะเล่นมึงนะครับ
ขอเซ็ตหย่อ
JYB เขาเล่นคุณ JYB เขาจะเล่นคุณ JYB เขาจะเล่นคุณ
มีหมอยสีดำเขาก็เล่นคุณ I JYB เกิดคันหัวอยากโดนส้นตีนอะมีเปล่าขอคนจริงสั่งโอเลี้ยงแต่ได้โอวันตินเฮ้ยอย่ามาบ้าขี่รถเบนซ์และยามาฮ่าเธอบอกว่าเธอคนแอตแลนตาขาวสวยมวยเอ็กตรงปกอก35
ก็เป็นอารมณ์เพลงแบบปั่นๆนะ
เบิร์ดจำเบิร์ดเห็นเธอเดินมาเบิร์ดจำเบิร์ดเฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดจำเบิร์ดเห็นเธอเดินมาแล้วกูเงินเฮ้ยเฮ้ยงงแล้วงงอยากชวนเธอนะไปลอยกระทง
ทหารผ่านมาบอกให้เดินตรงๆเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยงงแล้วก็บอกเธอขาวขาวใสอะแต่เป็นเหล้าขาวเฮ้ยขาวไหนวะสามเสาเสาไอ้ขาวไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรอะโทษทีครับผมไม่ใช่คนจันไรอะไม่ใช่คนเหนืออะแต่เป็นคนไทยก็ผมเป็นแบบนี้แล้วจะให้ทำไง
เติมมหาลัย
JYB ที่พวกกูจังยานบอยเห็นกูฝ่าด่านพวกกูเหยียบมีซอยไม่มีหล่อรถแว็นมีแต่โลสลอยสาวสาวไม่เคยยุ่งแต่พวกกูมามีดองไม่ได้มาจากรังสิตแต่กูทั้งบิดทั้งลมจะลองบอลแวพวกกูทั้งลมทั้งบิดเล่นพวกมึงหมดสิทธิ์ไม่สงบสึกเจอกูมาพลาดแล้วกูส่งมาเข้าห้องดับจิต
เจ ด เฟี้ยวเลย
I ride in town and พวกกู drip อะสาวสาวยังมาบอกพวกกูพิวตอนพวกกูคิวชีโซคิวอะไม่ยาวแต่ว่าคุณกูก้าวนิ้วเห็นพวกมึงแกล้พวกกูก็เชลอะใช้เงินเหมือนกระดาษพวกกูเชลให้หมดพวกมึงเปลวไปแกตีนะอีสันดานนี่เดี๋ยวโดนกูคิวไม่ต้องเสือกไม่ต้องหาว่ามาที่ไหนทีมเวิร์กเน้นไฟพวกมึงยังไม่ไหว3คิว4คิวนี่พวกกูไหลไหลทุกอาวุธหรือทุกรูปแบบพวกกูชนะแบบใสๆตบพวกมึงทิ่มกระเด็นกระดอนเมียมึงกระเด็นเข้าหากระดอไม่ได้หัวมึงด้วยไม้แต่ใช้กระชอนฝีมึงไม่มี skill ปากก็ยังไม่ดีแต่พวกมึงอย่างกระจอกไอ้เชี่ย
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
JYB
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
I JYB เขียนคันขวาอยากโดนส้นตีนอะมีอัพเปล่าขอคนจริงสั่งโอเลี้ยงแต่ได้โอวันตินเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาบ้าขี่รถเบนซ์และยามาฮ่าเธอบอกว่าเธอคนแอตแลนตาขาวสวยมวยเอ็กตรงปกอก35
อย่าไปเศร้าหรอกสดห่อซี่พอเซาหล่อเลยครับผม ถ้ามีโอกาสก็คือเซ็ตเจียสูตรเตียเสียบเมียนะครับผมเป็นการเอาคืนครับผม
ครับผมก็จบลงแล้วเนาะก็เป็นเพลงปั่นๆซึ่ง verse แรกของเพลงเนี่ยก็จะแบบอารมณ์ปั่นๆก็มาขึ้น verse 2ที่แบบเปลี่ยน beat เปลี่ยนเมโลดี้คืออารมณ์แบบเฟี้ยวเลยถือว่าเป็นเพลงที่แบบฉีกดีแล้วก็ปั่นดีสไตล์ของ HighJack หลังๆจุนจิ HighJack คือแบบ feel นี้เลยนะผมโอเคครับก็ขอบคุณเพื่อนมากนะที่แนะนำเพลงสนุกๆมาให้เราฟังในวันนี้ครับผมโอเคครับไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ